ครับ มื้อนี้ก็ได้เวลาดี ฤกษ์ดีงาม ฤกษ์งามยามดีอีกแล้วพี่น้อง พามาปลูกฟักเขียว ฟักเขียวไส้ตัน แปลงสาธิต แปลงแรกของลุงจงกับป้าเสริมอีกแล้วพี่น้อง <laughs> อันเก่าก็บ่ทันได้เรียนรู้ดีปานใดครับ มาเอาอันใหม่อีกแล้วครับ เกษตรกรหลายหลายแขนงเนาะ มื้อนี้มาเฮ็ดสวน สวนแฟง ฟักแฟง ฟักเขียว ฟักเขียวไส้ตันลูกผสม พันธุ์กะตามท้องตลาดเนาะพี่น้อง มื้อนี้หลังจากที่ลุงจงกับป้าเสริมคลิปก่อนเนาะ ลุงจงกับป้าเสริมหว่านปุ๋ยรองพื้น หว่านปุ๋ยรองพื้น ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ของลุงจงกับป้าเสริมนี่แหละครับ ปุ๋ยขี้ไก่รองพื้นแล้วก็ไถกลบ ไถกลบแล้วก็ลุงจงยกร่อง ยกร่องระยะห่าง ระยะห่างของร่องก็ 2 เมตร 70 2 เมตร 50 2 เมตร 70 นี่แหละพี่น้อง มันเอาแน่นอนบ่ได้เนาะ มันเป๊ะบ่ บ่เป๊ะปานใด แต่ก็คิดว่า 2 เมตร 70 นี่แหละ ระยะร่องเนาะ ก็วัดจากสายเทปน้ำหยดแถวนี้กับสายน้ำหยดแถวนี้ครับ ระหว่างนี่ประมาณ 2 เมตร 70 บางคนลุงจงกับป้าเสริมเข้าไปเบิ่งกะเพิ่นว่า 3 เมตรก็ได้เนาะ 2 เมตร 50 ก็ได้ 3 เมตรก็ได้ ระยะแถวกับลุงจงได้สายเทปน้ำหยดมาก็ 20 เซนครับ ก็สิเว้นเอาเนาะ เว้นเอาให้มันได้ 80 ระยะห่างของหลุมพี่น้อง มื้อนี้ก็ดึงเทป ดึงสายน้ำหยด บรรยากาศดีดี มื้อนี้บ่มีแดดเลยพี่น้อง ครึ้ม ฝนก็ปล่อยๆ นิดนึง บรรยากาศดี แล้วก็สิดึงสายน้ำหยด ดึงเทปสายน้ำหยดเสร็จก็สิรองน้ำ รองน้ำแล้วก็สิหยอดเลยมื้อนี้พี่น้อง สองแปลง แปลงนี้ก็น่าสิประมาณไร่ ไร่กว่าๆ อีกแปลงหนึ่งฝั่งพู้นเลยรถไปก็ไร่กว่าๆ สองแปลงรวมกันตีไปซะมาประมาณ 3 ไร่ครับ ลงฟักเขียว 3 ไร่ แปลงทดสอบ แปลงทดลอง แปลงเรียนรู้อีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวลุงจงกับป้าเสริมวางเทปก่อนเนาะ วางเทปเสร็จแล้วก็สิได้หยอดแล้วก็คลุมฟาง วางเทปเสร็จรองน้ำหยอดคลุมฟาง ตามนั้นพี่น้อง ต่อไปก็มาถึงขั้นตอนปลูกพี่น้อง ลงมือปลูกแล้ว ไปเบิ่งป้าเสริมปลูก ฟักเขียวไส้ตัน ลูกผสม เบิ่งมันสิเป็นจังไดเนาะแปลงแรกอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
แปลงแรก แปลงทดลอง
แปลงทดลอง
สาธิตอีกแล้ว
ฟักเขียว ฟักเขียวพันธุ์สอนแดงจ้า ลูกผสม
ลูกผสมไส้ตันลูกผสม เอาเบิ่งหยอด
ไส้ตันลูกผสม พันธุ์ปิ่นแก้ว
ปิ่นแก้ว F1
F1
อ่ะมาเบิ่งมันสิเป็นจังไดแปลงสาธิตอีกแล้วของลุงจงกับป้าเสริมอีก อันนี้ก็เฮ็ดหลุมจังซี่เด้อพี่น้องขั้นตอนการหยอดนี่ก็มีสามสเต็ป <laughs> สเต็ปหนึ่งก็เฮ็ดหลุมลูกซ้ายเฮ็ดหลุมเฮ็ดหลุมอ่องทองแองแทงที่แหละพี่น้องนี่ เฮ็ดหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมแล้วก็ป้าเสริมหยอด หยอดจักเม็ด2 เม็ด3 เม็ด
3 เมตร
หยอดสองสาม
2 3
หยอดสองสามสองสามไปพี่น้องสลับสลับไป หาอันเกิดอันบ่เนาะเพราะว่าบางคนเพิ่นเพาะในถาดหลุมก่อนจังมาลงแปลงเนาะ แต่ลุงจงกับป้าเสริมหยอดเม็ดเลยครับ หยอดเม็ดเลยเพราะว่าบ่มีเวลาไปถ่ามันเนาะ เวลาก็ เวลาหน่อยเวลามีน้อยนะครับเนาะ เวลาบ่พอเพราะว่าแนวอื่นก็ยังรออีกหลายอย่าง ตอนนี้ก็ บ่ายแก่ๆบ่ายอ่อนๆแดดก็ เดี๋ยวก็ฮ้อนแล้วก็ ห่มเนาะพี่น้องเนาะ ลมไวๆอยู่ดอกแต่ว่าก็บ่ฮ้อนปานใด ขั้นตอนหยอดพี่น้องขั้นตอนหยอด สามคนกับแปลงนี่ก็ไล่เครื่องเดี๋ยวเอา ขั้นตอนหยอดหยอดแล้วก็สิได้กบฟางอีกนี่พี่น้องมาเนี่ย เดี๋ยวต่อไปก็จะเบิ่ง เดี๋ยวจังมาเบิ่งตอนกบฟางอีกเนาะ ตอนนี้ป้าเสริมก็หยอดไปผู้ลุงจงหยอดลุงจงหยอดดินพี่น้อง หยอดดินเฮ็ดหยังถมเอาดินถมเนาะ เอาดินถมหลุม นี่ครับ สีดำๆนี่ เพราะว่าเพิ่นว่าเอาดินปกเลยเอาดินปิดเลย มันบ่เกิดพี่น้องก็เลยต้องใส่ดิน ใส่ดินซื้อ ใส่ดินปลูก มากบหลุม มันจังสิเกิดว่าซั่นว่าคันใส่ดินเอาใส่ดินที่เฮาขุดแล้วก็ กบเลยมันบ่เกิดว่าซั่น ตามนั้นเนาะพี่น้องนะ นี่ก็ได้หลายแถวแล้ว ทั้งหมดได้ 12 แถวพี่น้อง12 แถว 12 แถว ความยาวอยู่ประมาณ 60 ประมาณ 60 เมตรพี่น้อง ความยาวของแถวอยู่ประมาณ 60 เมตร แล้วก็ได้ 12 แถว ไล่ครึ่งไล่ครึ่ง ใกล้แล้วแล้ว ค่ำลงค่ำลงแล้วตะเวนก็ได้ ค่ำแล้วครับค่ำแน่แล้ว ยังอยู่สามแถว ยังอยู่สองแถวเต็มๆครับอีกอันละน้อยอันละนิด ขั้นตอน อันนั้น ห่มฟาง ขั้นตอน ห่มฟาง เพื่อ ป้องกันหญ้าเนาะครับเนาะ ป้องกันหญ้าบ่ให้มันเกิดแห้งเกินไป มันเกิดได้อยู่แต่ว่ามันหาบ่แห้ง บ่หลายเพราะว่าฟางมันสิเป็น กรดนิดนึงเฮ็ดให้หญ้าบ่เกิดเฮ็ดให้หญ้าบ่งามครับ ใกล้แล้วแล้ว เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเสร็จแล้วปูฟาง คุ้มฟาง เสร็จแล้วหมาน้อยก็กำลังสิเล่น สมอยเอ้ยโอ้ยตายหมาน้อยเล่นซะเนาะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย คุ้มฟางเสร็จแล้ว แต่ว่าลืม หยอดปุ๋ย <laughs>
โอ้ยเนียนต้นหยา
ลืมหยอดปุ๋ยบ่เป็นหยังดอก
ลืมคักลืมแน่เถอะล่ะ
ใส่น้ำบ่
ตายแล้ว ลืมห้องพื้น
ชะม้อยอย่าไปเล่นเด้อ
โอ้ยลืมคักลืมแน่เถอะล่ะ
ครับก็ตอนก่อนสิจบคลิปก็ ฝากให้พี่น้อง FC หรือผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่เบิ่งเก่าก็กดเป็นกำลังใจให้ลุงจงกับป้าเสริมด้วยเด้อครับเด้อเกษตรกรมือใหม่ เฮ็ดอันใดก็มีแต่ลองเบิ่งกับเรียนรู้ไปในตัวลองเบิ่งไปในตัวพี่น้อง ฝากกดเป็นกำลังใจให้ลุงจงกับป้าเสริมด้วยเด้อครับเด้อ
กดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้กดกระดิ่งไว้ สิได้เบิ่งคลิปยามลุงจงกับป้าเสริมลงไปเนาะครับเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ